ทำความเข้าใจทุกคนนะครับ ก็ตอนนี้บอยได้รับเรื่องจากท่านรัฐมนตรีสมศักดิ์นะครับ ท่านบอกว่าในเรื่องของการเข้าครั้งนี้เนี่ยให้พวกเราใส่แมสอยู่ตลอดเวลานะครับ แล้วก็ศิลปินใครที่ขึ้นโชว์เราต้องมีการขออนุญาตจากท่านผบ.หรือท่านผอ.ผู้อำนวยการที่นี่ทุกครั้งก่อนที่ท่านจะถอดแมสแล้วเล่นครับ แล้วก็วันนี้ขอบคุณทุกคนมากที่มาเป็นจิตอาสาแล้วมาร่วมด้วยกันนะครับ ขั้นตอนนี้นะครับก็คือเราได้รับอนุญาตจากกรมราชทัณฑ์นะครับ เพื่อการขอเข้ามาเป็นจิตอาสาทั้งมอบเครื่องดนตรีให้ แล้วก็มาสร้างความสุขสร้างรอยยิ้มให้กับพี่น้องผู้ต้องขังข้างในนะครับทำการขออนุญาตเรียบร้อยแล้ว ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับแจมกล่าวอะไรกับน้องๆนิดนึง
ก็วันนี้ขอบคุณน้องๆพี่น้องทุกคนมากที่มาร่วมเป็นจิตอาสาในวันนี้นะครับก็
ครับ ครับ
ดีใจมากๆที่หลายๆคนเห็นคุณค่า
ครับ
ของงานนี้นะครับ แล้วก็ดีใจจริงๆที่มาร่วมกันก็หวังว่าจะได้มาร่วมกันอีกบ่อยๆนะครับผมแล้วก็ขอบคุณ แฟนๆคลับโกบอยด้วยที่คอยสนับสนุนโครงการนี้แล้วก็สนับสนุนโกบอยด้วยนะครับขอบคุณครับ
ครับผม ครับ ขอบคุณนะครับ ขออนุญาตเข้าไปข้างในกันครับผม
ไป
เคยมาเรือนจำไหม
ไม่เคยเลยพี่
เคยแบบ
ไม่รู้จะมาทำอะไร
<laughs> ไม่เคยเลยใช่ไหม
ไม่เคยอะ
เป็นไงมั่งเข้าเรือนจำครั้งแรกโดยเฉพาะสถานหญิงด้วย
ดีค่ะหนูรออยู่
รออยู่รออะไรคะลูก
ใช่หนูรออยู่ว่าเมื่อไหร่โกบอยจะทักหาหนู
เหรอแล้วรู้สึกยังไงมั่งเข้าเขาบอกกลัวไหมหนูกลัวไหม
ไม่กลัว
ไม่ได้รู้สึกกลัวอะไรเลยเพราะถ้าเกิดเราไม่ได้ทำผิดเราก็ไม่ได้รู้สึกอะไร
ไม่กลัวค่ะ ใช่ค่ะ
นี่คุณคือกลุ่มแรกนะของการเป็นส่วนหนึ่งของจิตอาสานะเป็นไงบ้างครั้งนี้
ครั้งที่สอง
ไม่ใช่ครั้งแรกสิ
ครั้งแรกรอบนั้นมา
คือถ้ามาที่เนี่ยครั้งที่สอง
ใช่ครั้งที่สอง
ใช่
ใช่ป่ะ เป็นเรือนจำที่โกบอยบอกกับทุกคนเสมอว่าเรือนจำที่เครื่องดนตรีห่วยที่สุด แต่รู้สึกดีที่สุดสนุกที่สุดตั้งแต่ไปเรือนจำแต่ละที่เมื่อกี้บอกห่วยท่านผบ.หันมามองเลยอะไร
สนุกที่สุดใช่ ใช่
พอเราเล่นอ่ะเรารู้สึกว่าเราอยากมานี่ทุกครั้งทุกเดือนเลยเนาะ
ครับ
แรงบันดาลใจมันสุดๆจริงๆที่เนี่ยตอนนี้ท่านให้มากี่คนนะครับพี่น้องผู้ต้องขัง
วันนี้ก็คือทั้งหมดแดนนี้เลยค่ะประมาณเกือบ500กว่าคนค่ะ
กี่ร้อย แต่อันนี้เลย อ๋อ500กว่า
หมดแดนเพราะตอนนี้ผู้ต้องขังเราไม่เยอะนะคะ
ครับ ดีแล้วฮะ
เมื่อกี้ที่รายงานมีอยู่800กว่าเอง
นี่คือเรื่องที่ดีนะครับถ้าผู้ต้องขังไม่เยอะนะครับ
ครับ
ค่ะขอเชิญทีมงานทุกท่านเลยนะคะต้องขอ อันดับแรกนะคะต้องขอต้อนรับนะคะโกบอยนะคะแล้วก็พี่ๆผู้ใจดีทั้งหลายนะคะจากหน่วยง ภายนอกจากสังคมนะคะที่เข้ามาหาพวกเรานะคะ ก็ขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งค่ะ แล้วก็ เพื่อที่จะให้พวกเรานะคะ ได้พบกับช่วงเวลาที่มีความสุขในวันนี้ ก็ขอยกเวทีนี้ให้กับโกบอยและทีมงานได้เลยค่ะ
รู้ว่าสิ่งแต่คงต้องเธอ ขอบคุณ รู้ว่าเราแตกต่างกันเท่าไหร่ รู้ว่าเธออยู่ไกลอยู่สูงขนาดไหน ใครก็รู้เป็นไปไม่ได้ หรอก แต่คำว่ารักฉันคือ ซ้ายขวาซ้ายโอ้ อยากรักจนสุดไม่อยากให้เธอเป็นเพียง ช่วยมา และเป็นคนที่สนใจ จะเกียดเดียงได้สักเพียงใดก็ดี ว่าปล่อยเธอไปจาก พวกเราทีมงานโกบอยขอขอบคุณทุกๆคนด้วยนะ มาร้องเพลงนี้ด้วยกันนะฮะ ฉันเคยเก็บ ภาพสิ่งที่ดีที่สุด ถ้าในวันที่ฉันล้มเดียว ไม่มีแรงใจอีกเธอ ฝันคงจะ หลายสิ่งที่มีคงเดินทางได้เจอ อยู่เบื้องหลังใจที่วิ่งมา ไม่ลืมได้เลย ไม่ว่าที่ปัญหา เธอชมเข้ามาใส่ จะบอกเธอความรัก ที่ฉันได้จากเธอ ไหม ก็รู้ดีว่าไม่พอ แต่ก็ทำให้ดีที่สุด ขอบคุณมาก
แล้วก็วันนี้ขอแนะนำนะฮะน้องชายครับก็คือเควินครับผมเควินขอเสียงตบมือเควินด้วย หน้าตาแบบนี้ศิษย์เก่าบางขวางนะครับเควินตอนที่เข้าไปนะครับตอนนั้นคุณแสดงหนังอยู่ช่อง3
ใช่ครับ
อ๋อร้องอ๋อเลยว่าร้องแล้วอยู่ๆมันหายไปเลยนี่เกิดอะไรขึ้น
ก็เกมไง
เกม จังหวะที่เกมเสร็จปุ๊บ
ก็เข้าเรือนจำเลย
เร็วมากนะเควินบอกช่วงนั้นคือเร็วมากตอนที่ผมสัมภาษณ์น้องเควินบอกว่าตอนที่คุณเกมเนี่ยต้องจ่ายเงินให้เพื่อปิดข่าวด้วยนะหมดไปหลายตังค์เหมือนกันแล้วตอนนี้มีแฟนใหม่ยัง
ไม่มีโสดอยู่
มองหา
คืออยู่ข้างในผมผ่านมาแล้วผมอยู่ข้างในมาเกือบ7 ปีอะหรือว่าสถานะของคุณเป็นไง ความรู้สึกเป็นไง อย่าไปแบบว่าคิดว่าในอนาคตผมไม่มีแบบอนาคตที่ดีอ่ะอย่าไปคิดแบบนั้นนะครับก็ ขอให้สู้ต่อไปในวันนี้ทำให้ดีที่สุดแล้วก็ รอให้วันออกมานะครับ
นะก็ อาจารย์ผมถามไปดิอาจารย์นึกยังไงเข้ามาเป็นจิตอาสาที่สอนน้องๆเรื่องเครื่องเล่นดนตรีครับ
คือเดิมทีเนี่ยผมไม่รู้จักข้างในไม่รู้จักสถานหญิงชลบุรีไม่รู้จักเรือนจำไหนเลย
ครับ ครับ
นี่มีอยู่วันหนึ่งคุณน้องพิมลภาวนาใจละเอียดโทรไปหา
ครับ
อยากได้อาจารย์มาสอนที่นี่ นะครับอยากได้อาจารย์มาสอนที่นี่เราก็เลยวันนั้นไม่ได้คิดอะไรขับรถอยู่ก็ตกลงเลย ว่าจะเข้ามาที่นี่โดยที่ไม่รู้ว่าข้างในเป็นไง
ครับ ครับ
พวกหลายๆท่านก็จะบอกว่า เข้าไปทำไม มันไม่ดีอย่างงู้นอย่างนี้หลายๆอย่าง
ครับ
มีเสียงสะท้อนเข้ามานะครับผมก็มาเขาบอกไม่รู้อะรับปากเข้าไปแล้ว ผมก็เลยมาพอมาถึงที่นี่แล้วรู้สึกว่าคือการให้โอกาสคนน่ะ
ครับ
มันเป็นเรื่องที่ ยิ่งใหญ่กว่าที่ว่าจะคิดว่าตรงนี้เป็นสถานที่ไม่ดีจริงๆสถานที่นี้เป็นสถานที่ดีเพราะว่า สามารถทำให้คนที่ทำผิดเนี่ยกลับกลายเป็นคนดีได้
ครับ
ที่นี่ต้องเป็นสถานที่ที่ดีนะครับก็เลยอยู่ที่นี่มาปีนี้ถ้านับเวลาก็เป็นปีที่18
18โอ้โห
ผมสอนตั้งแต่สถานหญิงชลบุรีเก่า
โอ้โห
เข้ามาอยู่ตรงนี้แล้วโดนแฟนบอกเลิกมีไหมครับ ในวันที่เขาบอกเลิกเรา เราต้อง นอนคนเดียวนอนกอดตัวเองร้องไห้ทุกคืน แต่ในขณะที่เขากำลังนอนกอดกับแฟนใหม่อยู่ ไม่มีแฟนไม่ตายเนาะ ขออนุญาตเล่นเพลงตัวเองไม่แน่ใจว่าเคยฟังหรือเปล่า มอบให้กับคนที่โดนแฟนทิ้งมาทุกคนครับผม เมื่อไม่เหลือใจ ถูกแล้วที่เธอเลือกเดินออกไปจากกัน โยนความรักของฉันทิ้งไป บนทางแสนไกล หากเขาคือคนที่ทำให้เธอสุขใจมากกว่าเป็นธรรมดาที่ฉันต้องไป ไม่ต้องกังวลอะไรมากมาย เรื่องราวเหล่านั้นเรื่องเธอกับฉันมันยังคงสวยงาม และมีความหมาย กับคนคนนี้ ยินดีที่ได้ ที่ได้ใช้ชีวิตร่วมกันได้เคยเป็นคนที่เธอฝัน แค่นั้นก็เพียงเท่าไรจากกันในวันนี้แม้เสียใจและรักคือการไม่ไปมันเจ็บเพียงไหนจะทนไว้ปล่อยเธอไปตามหัวใจด้วยความยินดี ไม่มีแฟนไม่ตายอยู่กับเพื่อนก็ได้นะ เพลงนี้มาทุกคนครับที่รักเพื่อนมากกว่าแฟน คนรักเพื่อนส่งเสียงหน่อยแล้ว ช่วยกัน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  มีใครบางคนในเคยนิยาม ว่ารักคือความสุขแตกต่างกับฉันที่มองว่ารักคือความสุข อาจจะเจ็บบางครั้งอาจจะเจ็บบางที แต่ได้ยิ้มได้ก็สบาย อาจจะต้องผิดหวังก็ไม่เป็นไรช่วยกันช่วยกัน รักที่กันไม่ไหวอะไร ก็รู้ฉันเป็นยังไงไม่ใช่ ไม่ต้องการอะไรทั้งนั้น ไม่เสียใจเรียนรู้ได้เข้าใจ ทุกนาทีที่ฉันมีเธอ ความสุขที่ยิ่งใหญ่ มีความหมายมากมายจริงๆ ขอเป็นเรื่องราวที่ทำเพื่อเธอ จะขอทำต่อไป แค่มีรอยยิ้มที่เธอส่งมา ก็ชื่นใจ และในวันพรุ่งนี้เธอจะตอบตกลง คงจะเพียงแค่หน้าตา อยากจะต้องผิดหวังก็ไม่เป็นไร Sorry ฉันได้ รักด้วยกันไม่ว่ายังไง ก็รู้ฉันเองมันยังไม่ใช่ ไม่ต้องการอะไรทั้งนั้นอย่างน้อยฉันได้เรียนรู้ได้เข้าใจ ทุกนาทีที่ฉันมีเธอ นั่นคือความสุขที่ยิ่งใหญ่ มีความหมายมาก มาฟังคนสุดท้ายสองมาสองมา อาจจะในบางครั้ง แต่ก็ยิ้มได้เรื่อยมา อยากจะต้องผิดหวังก็ไม่เป็นไรสู้เสียงจึงได้ รักที่กันไม่ว่าอย่างไร รู้ฉันเองมันยังไม่ใช่ การอะไรทั้งนั้น น้อยฉันได้เรียนรู้ได้เข้าใจทุกนาทีที่ฉันมีเธอ ความสุขที่ยิ่งใหญ่ มีความหมายมากมายจริงๆอาจจะเหนื่อยบางครั้งอาจจะเจ็บบางที แต่ก็ยิ้มให้ได้เรื่อยมา อาจจะต้องผิดหวังก็ไม่เสียใจ
If you're ready, here we go. DJ ทศกัณฐ์ DJ Apio.
ทศกัณฐ์ DJ Apil.
ไม่ไหวจะเคลียร์ เจอทุกงาน
สนุกมากเนาะ ไม่อยากให้หมดเวลาไปเลยเนาะมันเป็นเวลาที่พวกเรามีความสุข สังเกตได้จากแววตานะคะที่เป็นส่วนหนึ่งที่เราณเวลานี้เราสามารถที่จะให้คนภายนอกเห็นได้นะคะ เนื่องจากว่ามีตอนนี้เรื่องโควิดด้วยเนาะแล้วก็เรื่องของระเบียบของกรมราชทัณฑ์นะคะ แต่ทุกคนก็สนุกนะคะผบ.เห็นได้ทุกคนแสดงออกทุกคนเต็มที่นะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยต้องขอขอบคุณโกบอยนะคะ
ครับ
แชมป์นะคะ คุณเควินรูปหล่อนะคะ แล้วน้องๆ VJ อาเปียวขอโทษนะคะ น้องคนสวยแล้วก็น้องๆทุกคนเลยนะคะว่า ทำให้พวกเรามีความสุขในช่วง 2-3 ชั่วโมงนี้นะคะ แล้วผบ.คิดว่าวันนี้ก็6 โมงเย็นก็คงหลับแล้ว เพราะว่าเขาพลังงานเขาปล่อย
หนูด้วยค่ะ
ใช่ไหมหมดใช่ไหมหนู
หนูก็หลับค่ะ
6 โมงแล้วนอนเลยเนาะนะคะ ก็ขอขอบคุณจริงๆนะคะ ขอบคุณด้วยหัวใจ ขอบคุณที่ท่านยังเห็นพวกเราผ่านทะลุกำแพงเข้ามา ยังเห็นถึงว่าพวกเรายังต้องการความสุข พวกเรายังต้องการเสียงดนตรี พวกเรายังต้องการเพื่อน พวกเรายังต้องการคนเข้าใจจากสังคมภายนอก แล้วก็วันนี้ทุกๆท่านที่มาในวันที่นี้ในนี้นะคะ ท่านมาด้วยหัวใจจริงๆนะคะ เอาเครื่องดนตรีมาให้เรา แล้วก็เอาความสุขมาให้กับพวกเรา ขอเสียงปรบมือให้กับทีมงาน แล้วคิดว่าปีหน้านะคะพี่น้องนะคะ แล้วก็ท้ายที่สุดนี้นะคะ เล็กๆน้อยๆจากฝีมือของ น้องๆของทัณฑสถานหญิงชลบุรีนะคะ เอาไว้เป็นความระลึกกันเนาะค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากเลยครับ
อันนี้เป็นขนม signature เลยนะคะของทัณฑสถานหญิงชลบุรีค่ะ
เป็นไงบ้างแชมป์
ดีใจครับโก มีความสุข
ซีซั่น2ครั้งแรกนะ
ครับ
มีความสุขนะต่อให้เวลา
มีความสุขมีความสุข
นิดๆหน่อยๆเล็กๆน้อยๆเราก็รู้สึกดีอ่ะ
ครับ ผมว่าวันนี้ถึงผมจะไม่ได้สมมติว่าผมจะไม่ขึ้นร้องเพลงผมก็มีความสุขนะ ผมมานั่งดูคนมีความสุขใช่ใช่
แค่นั่งดูเขามีความสุขเราก็โอเคละ
ใช่แล้วก็มานั่งดูน้องๆจิตอาสาหลายๆคนที่มาเล่นด้วยก็แบบแล้วก็
happy
happy เพราะว่าเขาเต็มที่มาก
ครับ
คือบางคนบอกว่าเฮ้ยงานฟรีแม่งเล่นไม่เต็มที่ป่าวะอะไรเงี้ยคือแต่นี่คือแบบโห
จัดสุดนะทุกคนน่ะ
คือสุดมากทุกคนเลยดีใจมากวันนี้
ต้องถามเควินอ่ะเป็นครั้งแรกจากที่ เควินเนี่ย
จากที่เคยบอกว่า
จากที่เป็นผู้ชมแล้วกลับมาเป็นผู้แสดงตอนนั้นเป็นตากล้องรู้สึกยังไงบ้างน้อง
ตอนนั้นเป็นตากล้องอยู่ <laughs> ก็ได้แบบว่าทำสัญญานะว่า
ทำตามสัญญาแล้ว
ออกมาจะทำจะได้แบบมาร่วม
เป็นจิตอาสา
มาจิตอาสาก็นี่เป็น episode 1ของซีซั่น2ถูกไหม
ครับผม
ก็ยินดีมากที่ได้มาร่วมกับโกบอยจริงๆอะไรเงี้ยแบบในฐานะเป็นแบบ ก็สอนอยู่กันประมาณนี้
มาทุกครั้งหนูได้อะไรกลับไปบ้างมาในครั้งนี้
หนูรู้สึกดีมากเลยนะ เห็นแบบพี่ๆเขายิ้ม พี่ๆเขาหัวเราะมีความสุขแล้วก็เต้นไปกับหนูอะไรเงี้ย
ครับ
รู้สึกว่าได้ให้กำลังใจเขาอยากให้เขาแบบมีกำลังใจที่จะแบบสู้แล้วก็ออกไปข้างนอกด้วยกัน
เนาะเป็นไงบ้างลูกพี่ครั้งนี้
สนุกสนุกมากครับ
คุณโหแต่คุณสุดนะ และที่สำคัญที่สุดนะ2
<laughs>
ปีที่ผ่านมาผมเห็นความหล่อคุณหล่อขึ้นนี่ของจริงนะ
ขอบคุณครับ
โบท็อกช่วยอะไรคุณเยอะเลยนะผมเริ่มแล้ว
เฮ้ยผมไม่ใช้โบท็อกซ์แล้วผมสวดมนต์เยอะช่วงนี้
ครับก็ จริงๆแล้ว มาครั้งนี้นะครับต้องขอขอบคุณท่านอธิบดีกรมราชทัณฑ์ด้วยนะฮะเป็นไงบ้างครั้งนี้
มีความสุขครับแบบว่า
มีความสุข
ทุกครั้งที่มานะมันเหมือนเรามาให้นะแต่เราก็เหมือนเรามาได้รับพลังงานที่แบบว่า
ครับ
มันเป็นพลังงานที่แบบไม่สามารถอธิบายได้อะมัน
เอาของ ครับ
คือความสุขอย่างหนึ่งที่แบบว่ามันหาไม่ได้จริงๆนะ
หาไม่ได้
เงินซื้อไม่ได้ มันเป็นเรื่องของหัวใจล้วนๆทั้งหัวใจเราเหมือนเราเอาหัวใจเราอะหนึ่งดวงสองดวงสามดวงของเราเนาะทีมเราไปแลกกับหัวใจของเขาทั้งหมดเลย
หัวใจนะน้องนะ แต่ทุกครั้งที่คุณมาคุณก็ผมก็เห็นคุณได้พลังกลับไปทุกครั้งเลย
ครับ
แล้วบางครั้งเนี่ยคุณมาให้กำลังใจเขาอ่ะ